ด่วนวันที่ 29 ตุลา 65 วันนี้ฤกษ์ดี ถวายขันแปด หน้าองค์พระ ถอนคำสาบาน ถอนคำสาปแช่ง พลิกชีวิต รับโชคก้อนโต ด่วน 29 ตุลา เป็นฤกษ์ดี กราบไหว้ หน้าองค์พระพุทธรูป อธิษฐาน ถอนคำสาบาน ถอนคำสาปแช่ง ชีวิตราบรื่น ดีมากขึ้น พลิกชีวิตรับโชคลาภก้อนโต ด่วนนะ ทำนะ อย่าลืมนะ 29 ตุลาคม พ.ศ. 2565 เป็นฤกษ์ดี จัดพานถวายขันแปด กราบไหว้ขอขมา ต่อหน้าองค์พระพุทธรูป ทำพิธี ถอนคำสาบาน คำสาปแช่งที่ไม่ดีทั้งหลาย ช่วยให้ชีวิตหลังจากนี้ราบรื่นคล่องตัวดีมากขึ้น ดียิ่งขึ้นนักแล วันที่ 29 ตุลาคม นี้คือเป็นวันเสาร์ห้า เป็นวันเสาร์ขึ้นห้าค่ำ เป็นวันดียิ่งนัก 29 ตุลาคม เวลา 6:09 น.ถึง 10:39 น.เป็นฤกษ์ดี ถวายขันแปด หน้าองค์พระพุทธรูป ถอนคำสาบาน ถอนคำสาปแช่ง ครูบาอาจารย์ผู้รู้ ท่านได้คำนวณฤกษ์มงคล อธิษฐานขอขมากรรมไว้ดีแล้ว คือในช่วงเวลา 6:09 น.ถึง 10:39 น.โดยครูบาอาจารย์ท่านได้เน้นย้ำว่าให้ทำตามเวลานี้ เพราะเป็นฤกษ์ดี ฤกษ์อันเป็นมงคล ประเสริฐดียิ่งนักแล ครั้งนี้คือฤกษ์ที่เหมาะสมที่ได้รับการคำนวณจากครูบาอาจารย์โหราจารย์ผู้รู้นั้นเพราะเนื่องจากในแต่ละวันประตูนิมิตระหว่างภพจะเปิดปิดไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเมื่อฤกษ์และการเชื่อมต่อระหว่างภพเปิดออกตามฤกษ์ที่ได้คำนวณมาแล้ว จึงทำให้การทำพิธีนี้ก็จะสมบูรณ์มากที่สุดยิ่งนัก ตามวันเวลาดีที่กล่าวมานี้ เป็นฤกษ์ที่ครูบาอาจารย์โหราจารย์ผู้รู้ท่านได้แนะนำไว้ ไม่ว่าจะเคยไปกล่าวคำสาบานคำสัญญาคำบนบานศาลกล่าวหรือเคยโดนคำด่าสาปแช่ง จะจริงหรือเล่นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหรือตัวบุคคลใดๆใครก็ตามบุคคลใดบุคคลหนึ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตาม ซึ่งบางครั้งเราก็ไม่รู้เลยว่าการกระทำหรือคำพูดสัจจะวาจาที่เราได้กล่าวออกไปนั้นมันจะผูกพันผูกมัดกับชีวิตเรา ส่งผลกระทบทำให้ดวงชะตาชีวิตของเราต้องเผชิญกับสิ่งติดติดขัดขัดปัญหาต่างๆเกิดขึ้นตามมา ทั้งในชีวิตทั้งในจิตใจ อยู่เรื่อยๆอยู่เสมอตลอดเวลา ซึ่งครูบาอาจารย์ผู้รู้ท่านจึงเมตตาช่วยแนะนำให้ทุกท่านได้ทราบแล้วทำตามกันแบบง่ายๆได้ด้วยตัวเองโดยทำตามวิธีการต่อไปนี้ดังนี้ วิธีถอนคำสาบานคำสัญญาคำบนบานศาลกล่าวและถอนคำสาปแช่ง สิ่งที่ต้องเตรียมคือ เรียกว่าขันแปดประกอบด้วย เทียน8คู่16เล่มสีอะไรก็ได้คละสีกันก็ได้ เล็กหรือใหญ่ก็ได้ เงินเหรียญบาท8เหรียญ ดอกไม้8คู่16ดอกดอกไม้สีอะไรก็ได้คละสีกันก็ได้ โดยดอกไม้ที่นำมานั้นคือดอกไม้ที่ชื่อควรเป็นมงคล เช่นดอกมะลิดอกบัวดอกดาวเรือง แต่ดอกไม้ต้องห้ามนำมาคือ ดอกไม้ ชื่อไม่เป็นมงคล ต้องห้ามนะคะ ให้ใส่รวมกันจัดเรียงในพานหรือในจานก็ได้ และโดยขอให้ทราบว่าครั้งนี้ไม่ต้องจุดธูปและไม่ต้องมีของเซ่นไหว้นะคะ ส่วนสถานที่ที่จะทำพิธีนั้น ควรเป็นหน้าโบสถ์หน้าองค์พระใหญ่หรือหน้าองค์พระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์หรือเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ศาลหลักเมืองต่างๆหรือศาลหลักบ้านศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างๆก็ได้เช่นกันค่ะ ไม่ควรทำที่บ้าน จะต้องทำต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระพุทธรูปคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ได้ย้ำว่าที่ไม่ได้อยู่ในเขตบ้านพักอาศัยนะคะ วิธีการทำพิธี เมื่อเตรียมขันแปดเสร็จแล้ว และได้อยู่ที่หน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แล้ว ให้นั่งคุกเข่ากราบพระ แล้วกล่าวว่าตามดังนี้ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง มิจฉา อธิฏฐานัง ปัญจุทัตธาราปิ ทุติยัมปิ อิมัง มิจฉา อธิฏฐานัง ปัญจุทัตธาราปิ ตติยัมปิ อิมัง มิจฉา อธิฏฐานัง ปัญจุทัตธาราปิ ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ขอถอดถอนคำสาบาน ขอถอดถอนคำสัญญา ขอถอดถอนคำบนบานศาลกล่าว ขอถอดถอนคำสาปคำแช่ง ที่ข้าพเจ้าได้ตั้งขึ้น หรืออาจเคยได้รับ พร้อมด้วยกิเลส ด้วยตัณหา ด้วยอุปทาน ด้วยโทสะ ด้วยโมหะ ด้วยมานะ ด้วยมิจฉาทิฏฐิที่ไม่ดีทั้งหลายเหล่านั้น เป็นไปเพื่อความพยาบาท เบียดเบียน สร้างเวร สร้างกรรม ไม่ประกอบด้วยธรรม ที่ข้าพเจ้าสาบานไว้ สัญญาไว้ บนบานศาลกล่าวไว้ อธิษฐานไว้ สาปแช่งไว้ หรือเคยโดนสาปแช่งไว้ ในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ทั้งหมดทั้งสิ้น ผู้ใดที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้าในเรื่องนี้ หากมีผู้หนึ่งผู้ใดนั้น คิดร้ายกับข้าพเจ้า สาปแช่งข้าพเจ้าไว้ ทั้งที่ลับที่แจ้ง ตั้งแต่อดีตชาติและปัจจุบันชาติ ขอให้สิ่งนั้นอย่าเป็นโทษ อย่าเป็นกรรม ซึ่งกันและกันเลย ขออโหสิกรรม ให้กันและกัน ณ บัดนี้ด้วยเถิด ข้าพเจ้าขอนอบน้อม ขออำนาจ พระบารมี ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระรัตนตรัย มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และเทพพรหมทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน พระแม่ธรณี พระแม่คงคา แม่พระเพลิง แม่พระพาย และเทพเทวดา ทั้งหลายทั้งปวง ได้โปรดมาเป็นทิพยานในการที่ข้าพเจ้าขอถอดถอนคำอธิษฐานที่ไม่ดีทั้งหลาย ขอถอดถอนคำสาบาน คำสัญญา คำบนบานศาลกล่าว ถอนคำสาปแช่งที่ไม่ดีทั้งหลาย ที่ไม่ดีเหล่านั้นออกไป ร้อยหน พันหน หมื่นหน แสนหน ณ กาลบัดนี้ด้วยเถิด ณถอน โมถอน พุทถอน ทาถอน ยะถอน สิ่งไม่ดีออกไป ณกรอน โมครอน พุทครอน ทาครอน ยะครอน สิ่งไม่ดีจงออกไป ถอนด้วย นะโมพุทธายะ นะมามิหัง หากมีสิ่งไม่ดีอยู่ในตัวข้าพเจ้า สังขารข้าพเจ้า ขอให้ออกไปด้วยเถิด สาธุ ข้าพเจ้าขอยกโทษ อโหสิกรรม และให้อภัยในความบกพร่อง ผิดพลาดของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งปวง ทุกชีวิต ทุกวิญญาณ ในทุกสถานที่ ในกาลทุกเมื่อเถิด ขอให้กุศลที่ถอนคำสาปแช่งที่ผู้อื่นมีต่อข้าพเจ้า และข้าพเจ้ามีต่อผู้อื่น ขอให้สิ่งเหล่านี้เป็นกุศล กลับมาให้ชีวิตข้าพเจ้า พบความสว่าง ความสุข และมีความเจริญ นับตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป ด้วยเถิด สาธุ และชีวิตข้าพเจ้า นับแต่บัดนี้ จะตั้งใจเพียรพยายาม สร้างคุณงามความดี ด้วยกาย วาจา ใจ ต่อไป ต่อไปนี้ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า ค่อยๆดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆ ดีมากขึ้น ตามลำดับด้วยเถิด สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดปกปักรักษา คุ้มครองข้าพเจ้า และดลบันดาล ในสิ่งที่ข้าพเจ้า ปรารถนาสำเร็จสมหวังด้วยเถิด สาธุ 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 จากนั้นให้ท่านถวายขันแปดวางไว้ตรงหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นั้น วางแล้ววางเลย ไม่ต้องเอากลับมานะคะ เพียงเท่านี้เป็นอันว่าจบพิธี ถอดถอนคำสาบาน คำสัญญา คำบนบานศาลกล่าว และถอนคำสาปแช่งที่ไม่ดีทั้งหลายเหล่านั้นทิ้งออกไปซะ ทั้งในอดีตถึงปัจจุบัน เพื่อขจัดสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต เพื่อลดวิบากกรรม ตัดเวรตัดกรรม พลิกชีวิตให้ดวงชะตาชีวิตดีมากขึ้น ไหลลื่นราบรื่น คล่องตัวมากขึ้น ไม่มีติดขัด เจ้ากรรมนายเวรหันมาให้โชค ชีวิตประเสริฐดียิ่งนักแล สาธุ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น